มากตรงนี้
น่าไม่มีอะไร
เฮ้ยเดี๋ยวค่อยไปตรงนั้น
นี่ตรงนั้นน่ะ
เดินได้แล้วใช่ไหมเนี่ยอ๋อมีคนเดินอยู่อ๋อมีคนเดินอยู่
อีคิมไง
ก็รอยเท้ากิมกับยอนก็เดินกันแล้ว
เนาะโอเคถ้าพวกนั้นเดินได้แล้วพวกเราก็เดินได้เหรอวะ เนี่ยน้ำสระน้ำเนาะ
เดินเลยไม่ต้องกลัว
เฮ้ยเขาเดินได้แล้วมีรอยเท้า
เออมันเหมือนพื้นเลย
มีรอยเท้าด้วย
แต่มันบุ๋มบุ๋มอะ แต่มันบุ๋มบุ๋ม
เนี่ยสระน้ำเฮ้ยต้องถ่ายไว้ด้วยเพราะว่าเดี๋ยว
นี่ไงน้ำแข็งอะ
เออ
ป้าใจเย็นอย่าไปใกล้มัน
อู้ อันนี้คือเขาตัดน้ำแข็งมาให้ดูเนาะว่าอย่างเงี้ย
แข็งมานั่นไงมันที่มันเป็นไม้อยู่ตรงนั้นไงที่ว่าที่มี
โห
ตอนนี้เราอยู่ในสระนะ
โอ๊ย ไม่ได้อ่ะ ความหนาของน้ำแข็งอ่ะ เฮ้ยฉันไม่เดินนอกรอยเท้าแน่ฉันเดินตามรอยเท้าพวกเขาอ่ะ
ไม่กลัวตรงกลางๆน่ากลัวเนาะ
เออ โอ้มันหนามากเลยอ่ะ
ลบอะไรวันนี้-12 13 -12
โอ้ หนาวมากหนาวเออไม่ใช่หนาวมากมันหนาวไอ้หนาวนะมันหนาวแต่อันนี้คือแม่น้ำนี่คือสระน้ำ โมนาเคยถ่ายให้ดูอยู่เนาะ
อุ้ยตรงเนี้ย
โห
สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้เราอยู่กันที่สระที่เป็นน้ำแข็ง แต่เราไม่มีรองเท้าสเก็ตจะมาเล่นให้ดูนะคะ
เราก็เลยได้แต่รองเท้า
ก็ ใช่
ได้แต่รองเท้าไนกี้ใช่ไหมคะที่เดิน
อุ้ยอุ้ยเป็นน้ำแข็งเลยอะ ทำเป็นหาไปบุ๋มอีกว่า ดู
โอ้โหความหนาของมันน่ะ
โอ้โห เหมือนพื้นปูนเลย
เฮ้ยหนูก็นอนได้นี่นอนแล้วก็ทำยึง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 อ่ะ
ให้หนูนอนโนนหนาวให้เบลเหมียวนอนเหมียว
เนี่ยมันเดินอยู่ทุกวันแหละมันไม่นอนหรอกมัน เดินไอ้หยอนมันเดินตลอด
เขา โอ้ยลูกโอ้ย
เอานอนแล้วนอนนอน
โอ้ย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 
มานอนนี่นี่เต็งเต็ง
โอ้ย
อุ้ยมิสาอุ้ย
สนุกเขาแหละ
หนาวไหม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 
มันสนุกมันชอบมันมาชอบมันไปผิดพามันเดิน
โลกมาเลย โลกขึ้นมาเลย โอ้ทำไมกูไม่เจ็บเดี๋ยว
จับกล้องดิจับกล้องเลยเดี๋ยวจะเอาไป
ทำไมไม่
ไปไกลกว่านี้อีกหน่อยสิอ๋อจะเอาตรงไหน
จะโยนนะ
นะ
หนึ่ง หนึ่งป๊อปอย่าบังป้า หนึ่งสอง
เขียนเลย Valentine Day
อีเบียร์แท้ๆเลยทำเป็นแบบสะบัดสะบัดผมเหมือนอีเบียร์
เขียน Valentine Day ตัวใหญ่เลยตรงโล่งๆน่ะ
มาเขียนลูก
หนูหนาว
เอาไม้มาเขียน ที่มัน
ไม่น่าเชื่อ
นี่ไงเป็นน้ำแข็งเนี่ย
ถ่ายหรือยังอะถ่ายหรือยัง
บรรยากาศ
เนี่ย
อุ้ยลื่นอ่ะอยากได้รองเท้าสเก็ต
น้ำแข็งมันอยู่ข้างในเห็นไหมเนี่ยน้ำแข็งนะเนี่ย
ใครอะสวยจังเหมือนสาวเลย เหมือนมาเจี๊ยบ
ก็มาเจี๊ยบอ่ะ มันบอกบ่อยเจี๊ยบเหมือนสาวแล้วใครสวยจัง
เขียนว่าอะไรเนี่ยพี่นะ
ภาษาไทยเนี่ยเหมือนสาวเลยใครเลยเหมือนสาวเลยเหมือนสวยเลย
อ๋อภาษาไทยเหรอ ไอ้มันเลยเท้าไปหน่อยสิเท้ามันบังอ๋อเดี๋ยวค่อยลบเท้า เขียนภาษาอังกฤษมันง่ายกว่าไหมอะ
เขียนชื่อเพิร์ทดีกว่า ดารา
กล้องกูเป็นไรเป็นอย่างนี้ยังเบลออยู่เลย
มันหนาวมั้งฟาร์มไอมันขึ้น
กล้องกูเบลอนะ
ลิซ่าเข้ามา
มั้ง
ไม่รู้เดี๋ยวให้ไอ้ป๊อปจัดการก่อน
เหรอ หน้าใหญ่มาก
พี่ก็ลบเท้าพี่ก็หยบมาแล้วพี่ก็ลบเท้าพี่หน่อย
หนูนะไม่ใช่นะ
ลบลบลบดีๆสิเออ
นะมันมองไม่เห็นมันเบลอเหรอ โทรศัพท์แม่เป็นอะไรนี่
มัน อ่านได้ไหมเนี่ย
เขาไม่ได้ตั้งนะแต่ว่าทำไมมันเบลอก็ไม่รู้อ่ะ
มันอ่านได้ไหมเนี่ยอ่ะดูเอง
มันไกลเกิน
กล้องหน้า
ชัดไหมเห็นหน้ากูไหม
ถ้ากล้องหน้า
มันมองไม่ได้อ่ะไม่ใส่ถุงมือ
อ่ะ
ว่า เล่น
นี่ ใช้เอฟเฟกต์อะหมาดำ
ใช่
กูป่าดำเนี่ย
Valentine's Day จ้าขอให้ทุกคนมีความสุขนะคะ FC ในและ FC นอกเนาะ
ตอนนี้เราเดินอยู่ที่
มาแล้วดูเขียน
พี่มนาถ่ายให้หนูหน่อยหนูจะไป
ลานน้ำแข็งนะคะ
หนูอยากได้สักภาพหนึ่งหนูจะไปยืนตรงนั้น
เอากดหรือยังกดหรือยังล่ะกดถ่ายว่า
หนูด้วยไหม
เดี๋ยวแป๊บนึง
ว่าเอาไม้ไปทำอะไร
ถ่ายพวกสิ เดี๋ยวถ่ายพวกปฏิเลย
หนึ่งสอง รอสักครู่
กล้องพอโพเทสเราอะสวยแม่ แบบซูมอะ
หนึ่งสอง
รอแป๊บ รอแป๊บแป๊บแป๊บ ไอ้เก็บผมแป๊บที่ไม่ไปไหน ไอ้ป๊อปปฏิแล้วป้าโมนา
เขียนไม่เป็นหรอ
ปากก็ไม่ได้ทา
อ้าว
นี่ไงไอมิลิ
ใครเอาลิปมามั่งเดี๋ยวขอทาลิปแป๊บนึง
อ้าว
ไม่พร้อม
ไม้เปื้อนลิฟอ่ะไม้มันเปื้อน บุบบิก
หิมะ โอ้ขาวโพลนเลย เอาเปิดรถหน่อย โอ้ บรรยากาศขาวๆ โอ้โห ความหนาวของหิมะ